สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุกูสุคนนะครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับผมพบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนล มื้อนี้ เพิ่งแล้วเวียกครับเพิ่งออกมาจากห้องเมื่อกี้นี่ ก็เลยย่างมาเบิ่งทีมช่างเพิ่นเนาะครับเนาะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ ด้านข้าง พาทัวร์ครับพี่น้อง พาทัวร์พาทัวร์ ด้านข้างก็มีดินมาเทหน่อยครับหลังจากที่เขาเฮ็ดกำแพงแล้ว หลังจากที่เขาเฮ็ดกำแพงแล้ว ตอนนี้ทีมงานก็ อยู่ในบ้านพักเบิดเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้ออื่นมีไลฟ์สด มีไลฟ์สดกลุ่มปิดที่ สำนักงานนี่แหละครับผมพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีคุณต้อมนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เดี๋ยวพายางอ้อมเบิงบรรยากาศยามมื้อแลงครับเนาะ ห้องน้ำปูกระเบื้อง ห้องน้ำปูกระเบื้อง เดี๋ยวพาไปเบิงห้อง พักห้องเช่าห้องพักเขา ไปเบิงห้องพักเขาพี่น้องฮอดไสแล้ว ตอนนี้เวทีก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับทีมงานคอนวอยเขากำลังติดตั้งเวที เพื่อที่สิทำการแสดงไลฟ์สดมื้ออื่นเนาะครับเนาะ มื้ออื่นเป็นวันเกิดบอสครับเป็นวันเกิดบอสแพ้วกะ จั่งใดผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม ฝากพี่น้อง FC เขามาซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับผม นี่ตอนนี้เวทีก็กำลังติดตั้งนะครับเนาะก็เดี๋ยวสิพายางอ้อมเบิ่ง รอบๆ ทีมนักดนตรีเพิ่นก็พุ่นนะนั่งซ้อมนั่งเล่นอยู่ศาลาพุ่นล่ะครับพี่น้อง ฝากแชร์ให้บ่าวแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับสายไฟตอนนี้ ปูกระเบื้องเพิ่นปูแล้วล่ะครับปูกระเบื้องตอนนี้ก็ เดินสายไฟอยู่นะครับเดินสายไฟตอนนี้ เดินสายไฟ ด้านนี้ปูกระเบื้องเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะครับด้านฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ปูกระเบื้องเบิดแล้วแล้วก็ต่อไฟเดินไฟหวาน เดินไฟเดินเดี๋ยวสิต่อมิเตอร์นะครับเนาะต่อมิเตอร์ สวัสดีครับ กะห้องสี่เหลี่ยมปลั๊ก2จุด ปลั๊กไฟเปิด ด้านหน้า เนาะด้านหน้ากับนี่ ปลั๊ก ส่วนฝั่งทางนี้กำลังสิ อันนี้พี่น้องกำลังสิปูกระเบื้องเนาะ อันนี้ก็ทาสีติดฝาเรียบร้อยหมดแล้วติดฝาติดไฟ เหลือแต่ปูกระเบื้องตอนนี้ก็ คืบหน้าไปได้หลายเติบตอนนี้เพิ่นก็ กำลังเดินไฟอยู่นะครับตอนนี้ติดไฟต่อไฟอยู่ เพราะว่าต้องต่อมิเตอร์ต่อ หลายอย่าง หาอย่างเลาะมึง ทีมช่างมันก็ เฮ็ดงานไปทุกมื้อนะครับ นี่ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์บ่าวนี้ด้วยครับผม เลือกเอาจองเอาผู้ใดสิเข้าห้องใด ต่อไฟ สั่งก็ต่อไฟ สั่งไฟนี่กลับค่ำกว่าหมู่เว้ยสั่งไฟ สั่งไฟนี่กลับค่ำกว่าหมู่เว้ย <laughs> ต่อไฟเขาแต่ละห้องนะครับเนาะ อันนี้เหลือฉาบเพราะว่า มันไม่มีของอยู่กันเลยบ่ทันได้ฉาบครับพี่น้อง เอาของไว้นี่อยู่บ่ทันได้ฉาบ ลุงทำงานคนเดียวมั้งลุง <laughs> กินข้าวกินปลายังลุง
นะ
กินข้าวยัง
กินแล้วกินก๋วยเตี๋ยวไปเมื่อวาน
กับข้าวมีนะบนครัว
ฮะ
บนครัวมีกับข้าวอยู่นะ
โอ้
เขาทำกับข้าวไว้อยู่ ขึ้นไปกินได้ครับ อันนี้ก็เหลือเชื่อมเนาะ
เดี๋ยวเชื่อมเสร็จก็เสร็จ ทีนี้ก็จะตั้งอย่างนี้
ตั้งไอ้เหล็กด้านหน้าเนาะ
เนี่ยแบบเนี้ย
โอ้แบบนี้
แบบเดียวกันเนี่ยจะตั้งแถวนี้
ด้านนี้เนาะ
ด้านนี้ แล้วก็ด้านโน้น ตั้ง ต่างกับเสาอ่ะ นั้นตั้ง
โอ้เป็นช่องเป็นช่อง
แบบเดียวกันนี้
โอ้
จะตั้งเป็น
โอเคครับหิวข้าวขึ้นไปกินได้นะครับลุง
ครับ
ลุงแกทำงาน สวัสดีครับ เดี๋ยวเนาะ เขาไม่แล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวในเด้อครับผม เมื่อกี้บอสขี่รถออกไปบ่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสระน้ำพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวสิวนไปเบิ่งทางไอ้ เวทีเนาะครับเนาะตอนนี้กำลังติดตั้งเวที ทีมงานก็มาเบิดแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งสระน้ำว่าฮอดไสแล้วเนาะ ตอนนี้บรรยากาศก็ครึ้มๆครับได้ข่าวพายุสิเข้ามาก็บ่ฮู้ว่าพายุสิเข้ามาบ่ ไป ตัดผมมาใหม่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก รถก็กลับมาหลายคือเก่าครับ ทีมงานเจ็บ มื้ออื่นไลฟ์สดอยู่ สำนักงานเนาะครับเนาะแล้วก็ได้พักวันที่8วันที่9ก็มีงานต่อเนาะครับวันที่9มีงานต่อ บอสก็ตื่นแล้วมั้งทั้งบ้าน มันไผขี่รถออกไปรถตู้ไปบ่นี่ครับ บ้านพักพักผ่อนอยู่ รถทีมงานเรา รถไผเนาะคันนี้รถแคมปัสบ่นี่ น่าจะรถแคมปัสครับคันนี้น่าจะรถแคมโอ้ยบ่แม่น รถไผวะคันนี้ อันนี้ก็ด้านสระว่ายน้ำนะครับเนาะ ของก็มาส่งเตรียมเฮ็ดแท่นสระว่ายน้ำ พวกไม้พวกนี้ก็เฮ็ดเป็นโครงสร้างเนาะครับเนาะ เป็นไม้ค้ำไม้หยัง สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำตอนนี้ก็เริ่ม เทปูนแล้วล่ะครับเทปูนเทระดับแล้ว ก็เป็นโครงเหล็ก โครงครับ คือข้างเนาะ สวัสดีคนดู300ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์บ่าวนี่นะครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผู้ใดที่ เขามาแชร์ให้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ด้านข้างรู้สึกว่ากำแพงน่าจะเฮ็ดใหม่อยู่ครับพี่น้องกำแพงน่าจะเฮ็ดใหม่อยู่ ตอนนี้ก็ เฮ็ด บ้านนะครับด้านหลังบ้าน นี่ภาพรวมๆพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์บ่าวเด้อครับพี่น้อง เงียงไปสิถึกดาวบ่เนาะ รถทีมงานเราก็จอดพุ่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวทีมจอทีมเครื่องเสียงก็สิจอดพุ่นก่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เตรียมงานไลฟ์สด อยู่สำนักงานนะครับวันเกิดบอสแพรว เกิดบอสแพรว นะ เอ้ยเบิ่ง นี่ ก็ ด้านหลัง ตอนนี้ก็เทอันนี้อยู่ครับพี่น้องเท พื้นอยู่ ขอบคุณคนดู300กว่าท่านนะครับอ่านคอมเมนต์บ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปตอบ เดี๋ยวเข้าไปตอบ เดี๋ยวเข้าไปตอบ
สวัสดีไอ้บ่าว
<laughs> เด็กครับ นี่ครับพี่น้องกะ ทีมงานเราก็มาตั้งเครื่องเสียงเวทีนะครับ มาตั้งเวที อายุยมาแล้วครับพี่น้องนี่ลุยมาแล้วนี่ลุยน่าจะมาซ้อมเต้นนะซ้อมเต้นซ้อมโชว์นะครับเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็งานแล้วก็ต้อง สิจะมีโชว์ใหม่ครับจะมีโชว์ใหม่ มีโชว์ใหม่ เวทีก็ตั้งงานเนี่ย ทีมคอนวอย ทีมงานเต็มเหมือนครับพี่น้อง เขาไม่หลักกดไลค์กดแชร์ตอนนี้ก็ตั้งเวทีนะครับเนาะ สวัสดีคนดู400ท่านนะครับ ซ้อมเหรอ ทีมงานก็ คุยเสร็จเตรียมงานกันเนาะครับเนาะ ด้านในก็เพิ่นประชุมงานอยู่ครับพี่น้อง ประชุมงานอยู่ก็ ตอนนี้ก็เซตเวทีครับติดตั้งเวที ทีมคอนวอยทีมอันนี้เขาก็ ติดตั้งเวที เวที ตั้งเวทีทีมจอทีมนี้ก็ เดี๋ยวสิช่วง4 โมง 5 โมงครับพี่น้องก็สิ มีการซ้อม4 โมง 5 โมงก็สิซ้อมกันเนาะครับเนาะก็สิมีการซ้อม4 โมง 5 โมง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไอ อันนี้นำ เดี๋ยวพาไปดู น้ำเป็นสีเก่า โอ้น้ำสีเก่าอยู่พี่น้อง น้ำเขาก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่พี่น้อง หิว หิว น้ำเป็นสีฟ้าอยู่พี่น้อง น้ำเป็นสีฟ้าดีอยู่ เดี๋ยวย่างเบิ่งอ้อมๆไปพุ่นเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิวทางพุ่นนำ อันนี้ท่อน้ำชั่วคราวครับผมพี่น้อง เดี๋ยวก็สิต่อน้ำชั่วคราวใส่น้ำ อันนี้เพิ่น ขยายห้องออกมาขยายห้องออกมาฮอดพี่ละ ตอนนี้ น้ำก็เป็นสีฟ้าอยู่ครับ น้ำก็เป็นสีฟ้าสวยอยู่ ร้านกาแฟครับพี่น้อง บรรยากาศ รอบๆออฟฟิศเฮานะครับเนาะ บรรยากาศรอบ แสงทองฟินแลนด์ หิว หิวเอ้ย น้องหิว ย่างเล่น หิว หิวมานี่ ไปใส่ฮะ ฮะ ไปใส่มา ฮะ มาไป ไป ไปใส่อันนี้ หิวไหม ฮัลโหล หิว มานะ มา หิว หิวมา หิว ต้องย่างหนีพี่น้อง ถ้าบ่ย่างหนีมันสิอยู่หั่น ถ้าต้องย่างหนี สวัสดีคนดู400ท่านนะครับ เขาไม่แล้วกดไลค์กดแชร์บาวเดอร์ครับผมพี่น้อง <laughs> ได้อยู่กับที่มื้อสองมื้อเนาะ
ครับโอ้ยผมไปลุยทำกัน
โอ้โหอยู่นี่กับบุญคือกัน
ที่นี่กับจานด้วยกันเหรอ
เออ ก็เตรียมตัวนะเตรียมของ สวัสดีคนดู400ท่านนะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆผู้ที่แชร์เนาะครับเนาะ โอ้เวทีนี่ยาวเก่าดิครับพี่น้องยาวบ่ ยาวเก่าหรือซ้ำเก่า เวทีก็ยาวเติบไหมพี่น้อง ยาวกว่าเก่าครับพี่น้อง น่าจะโชว์ใหญ่ครับพี่น้องน่าจะมีโชว์ใหญ่ พอเวทีนี่ ค่อนข้างจะยืนยาวออกมาเลย ก็ เซตของเตรียมเวที ทีม สวัสดีคนดู400ท่านนะครับ ทีมงานดนตรีเขาหุ่นซ้อมอยู่หุ่น ทีมงานดนตรีเขาซ้อมอยู่ศาลา สวัสดีคนดู400ท่านนะครับ คือขืนจังหน่อยครับพี่น้อง แต่เก่าเงียบปิด ทีมงานออกไปข้างนอกเงียบ มานี่ก็มีความคึกคืนจังหน่อย ส่วนสีฮะ บรรยากาศ7แชร์กำลังใจโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ คุณสำลีสองงามนะครับผม7แชร์กำลังใจขอบคุณหลายๆครับกราบขอบคุณอย่างสูงขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผู้ใดแชร์เข้ามาก็เป็นกำลังใจเพราะว่าจะได้ เปิดการมองเห็นเนาะครับพลังเทีย ถูกปิดกั้นเนาะครับเนาะถ้าพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก็สิเป็นการเปิดการมองเห็นให้นำเนาะครับเนาะ เพราะว่า Facebook มันยังสิได้เปิดการมองเห็นให้ ตอนนี้ทางบ้านใหญ่ก็บ่ทันได้คืบหน้าปานใดเนาะครับเนาะก็เพิ่นก็ยังเฮ็ดศาอยู่ เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็เซตเวทีก็สิเวทีใหญ่เติบครับใหญ่กว่าเก่าเพราะว่าโชว์น่าจะใหญ่เนาะครับเนาะ แชร์ให้แล้วด้วยจ้าขอบคุณคุณหนูจี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวสิไล่ตอบคอมเมนต์เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาแชร์ พรุ่ง มื้ออื่นนะครับมื้ออื่น เป็นวันไลฟ์สดนะครับเป็นวันไลฟ์สดวันเกิด บอสแพ้วนะครับเนาะ สิมีโชว์อหย่างพิเศษก็ ฝากพี่น้องเข้ามารับชมใน นาริตะไลฟ์ครั้งที่57นะครับผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ ถ้าบ่อยากอังมื้ออื่นบ่อยากฟ้าวมื้ออื่นหรือ ตกหล่นมื้ออื่นก็ฟ้าวซื้อเข้ามาได้เลยเด้อครับผมพี่น้อง กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับผู้ที่ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเสร็จ ไปเบิ่งกันนะมีแนวกินหยังบ่ ไปเบิ่ง แนวกินก่อนพี่น้อง ไผบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับผมเชิญครับแล้วก็ ผู้ใดอยากเป็นตัวแทนกาแฟนาริตาโกโก้นาริตาแล้วก็ เป็นตัวแทนของพาวชามิ่งนะครับเนาะ ทัก LINE แอดเข้าไปได้เลยเด้อครับผม บรรยากาศ แชร์ให้แล้ว2แชร์ค่ะขอบคุณหลายๆคุณดวงพรนะครับ ไปดูแนวกิน นี่มีแนวกินอะไรบ้าง สวัสดีครับ
มานำเสนอ หมกผัก
แม่
ใส่หมู
เตี้ยให้นางกินเนาะหมกบัวนิลบ่แม่เตี้ย
บ่อันนี้สิหมกหมู
หมกหมูโอ้
ใส่ผักว่าหันหมกผักใส่หมูว่าสิหมกหมูใส่ผัก
หมกหมูใส่ผัก
กับจะต้มไก่ไก่ต้มน้ำปลาแดงภาคแรกนี่
โอ้ไก่ต้มน้ำปลา
สองเมนู
อันนี้หยังนี่
ข้างหม้ออยู่
อันนี้ ข้างหม้อซื่อ หมกติ
จ้านี่รอบแรกนี่ รอบแรก
หยังนี่ ไก่ทอด
จ้า
ชิมไก่กันนะ
กินให้หมด
ไก่ทอด
แรงยังกินไหม
รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณหลายๆครับ บรรยากาศรอบๆออฟฟิศนะครับ โกโก้ครับ ของแอร์อย่างดีนะครับเก็บหม่องเก็บของเพิ่น กับ BM เดินสำรวจนะครับความพร้อม โอ้ย ฮ้อนแล้วพี่น้องฮ้อนแล้ว โอ้ย สวัสดีครับ คลื่นบ่ดีปานใดพี่น้อง เปลี่ยนทรงผมมาใหม่พี่น้อง เข้ามาเย็นแอร์จะค่อยเข้าพี่น้อง กะ เป็นไดแน่เนาะพี่น้องผู้ใด บ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง มาคุยกันหน่อยสิ เมื่อกี้นี่ก็พาเบิ่งรอบๆสำนักงานนะครับรอบออฟฟิศก็ เบิ่งส่วนต่างๆของออฟฟิศ อัปเดตส่วนต่างๆว่าสร้างไปฮอดไสแล้วแล้วก็ เหลือหยังแหน่ แล้วก็ ทีมงานครับทีมงานตอนนี้ก็ เข้าบ้านพักเตรียมซ้อมเตรียมนี่วันนี้หน้าบ่าวขาวนวลดีจัง <laughs> ไปตัดผมมาใหม่ครับพี่น้องตัดผมมาใหม่ มื้อนี้ไปตัดผมมาใหม่ครับพอดีไปทำธุระให้บอสนะครับเนาะไปจ่ายค่าเน็ตให้บอสอยู่ ในอำเภอก็เลย พอดีผมยาวก็เลยแวะตัดผมนำเลยเนาะพี่น้อง ไปทำธุระให้บอสก็ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศรอบๆเนาะบรรยากาศรอบๆก็ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดแน่รอบๆทีมงานการก่อสร้างเป็นจั่งใดแน่ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งช่วงค่ำๆวันที่6เนาะครับเนาะมื้ออื่นก็เป็นมื้อไลฟ์สดครับมื้ออื่นนาริตาไลฟ์ครั้งที่57นะครับ57เป็นวันเกิดบอส ก็หลังจากนั้นก็ได้พักวันที่8นะครับเนาะวันที่7วันที่9วันที่9ก็ ออกล้ำนะครับเนาะน่าจะไปทางชลบุรี ยอดในกลุ่มเท่าไหร่แล้วคะจะหมื่นแล้วครับตอนนี้จะหมื่นแล้ว บ่าวนะกับข้านุมาบ่ทันเข้าไปเบิ่งล่าสุด เพราะว่าก็เฮาก็แพ็คของแล้วนะครับเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวจังไดก็สำหรับไลฟ์นี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะก็จังไดเดี๋ยวสิขนของเข้ามาไว้นี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวย่านฝนมันตกย่านฝนมันเปียก ย่านของเปียก ตัดผมใหม่หล่อจ้าขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ <laughs> เป็นผู้เป็นคนขึ้นบ่ครับพี่น้อง เอาจังไดก็เดี๋ยวขอตัวพี่น้องไปเก็บของก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจักหน่อยนี่ลุยก็น่าจะไล่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิขึ้นซ้อมบอกเวทีเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็ทำการแสดงแล้วก็สิมีโชว์ใหญ่นะครับโชว์ใหญ่โชว์พิเศษสำหรับบอร์ดเนาะครับเนาะเป็นโชว์อิหยังก็ถ้าติดตามครับพี่น้องรับรองอลังการเพราะว่ารู้สึกว่าเวทีสิ กว้างขึ้นนะครับ เวทีสิยาวขึ้นก็อาจสิต้องใช้พื้นที่ในการโชว์เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ถ้าติดตามในกลุ่มปิดครับ นาริตาไลฟ์ครั้งที่ 57 เนาะครับ ไลฟ์อยู่สำนักงาน ไลฟ์อยู่สำนักงานเนาะครับเนาะ ก็จั่งใดสำหรับไลฟ์นี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ก็ไว้พบพ้อกันใหม่ไลฟ์หน้า สำหรับไลฟ์นี้กราบขอบคุณอย่างสูงครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผม สาธุ สวัสดีครับ